โอ๊ยเอามานะ
แก โอ๊ยนี่นี่โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยนี่ฉันเจอมะเขือยาวนี่ก่อนแกนะ
เจอก่อนแล้วไงฉันเล็งไว้ตั้งแต่หน้าปากซอยเลยย่ะ เอามานี่
โอ๊ย
หยุดนะเว้ย แฟนกูเจอก่อนอยากไม่เรื่องเหรอ พวกมึงหลายทีแล้วนะเว้ยโดน ที่รักลุย
ไปอ้าวกูแห้ง เอามานี่นะ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยฉันส่งตรงนี้
เฮ้ยขอหมูขอหมู
พี่นะอย่าแย่งกันพี่นะไม่ต้องแย่งกัน
ขอหมู หมูมีไหนหมดเนี่ย
ทำไม หมูหายไปหมดเลยอะ ใครใช้ให้ขโมยแต่มะเขือยาวมาล่ะ
นี่กินไปเถอะอย่าบ่น
ครับ
ออร์แกนิกนะครับ
หวานไม่เผ็ดใช่ไหม ตกหัว
มามาแล้วครับ
มาพอดีเลย ฝากดูแลร้านด้วยนะพอดีลูกค้าจะไปเก็บไปทาง
ครับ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  อะไรกันวะ ร้านผักสมัยนี้นี่เก็บเงินปลายทางด้วยเหรอวะ
กะหรี่จ้าพี่หมาแล้วจ้ากะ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 หาย
อะไรหายพี่นัท
แกงกะหรี่น่ะหาย
ไม่นะ หายได้ยังไงอะ หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออแล้วร้านข้าวก็ปิดหมดแล้วด้วย
พูดอย่างว่าถ้าร้านเปิดอยู่เนี่ยพวกเราไปซื้อกินนี่แหละ
แต่ตั้งแต่เราใช้วิธีขโมยผักเนี่ยพวกเราก็ประหยัดค่าอาหารไปได้ตั้งเยอะเลยนะ
ไม่รู้แหละ เราออกไปหาซื้อกินร้านข้างนอกสักวันหนึ่งนะคะ มันไม่เป็นไรหรอกไปไปดีกว่า
เออไปก็ไป
อ๋อหิวหิวข้าว
แกงกะหรี่ร้อนๆครับแกงกะหรี่ร้อนๆเลยนะครับแถวนี้มีร้านเดียวเองนะครับ
ทำไมแพงจังล่ะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมกำลังจะเก็บร้านแล้ว
ถุงเดียวอ่ะพอไหมทุกคน
เฮ้ยมันจะไปพออะไรล่ะถุงเดียวอ่ะแค่ไอคอมกินก็หมดแล้ว
พี่นัทอย่าขี้งกไปหน่อยเลยนะตอนนี้บิวกินช้างนี่ทั้งตัวแล้วนะ
เอาหมดนี่แหละครับ
ได้ครับทั้งหมดห้าร้อยบาทครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าหรือเปล่าไอ้คอม เอาวะ ห้าร้อยก็ห้าร้อยนี่ครับ โอ้ยหนูไส้จะขาดอยู่แล้วไปเถอะไปกินข้าวกัน
ก็ได้
ขอบคุณมากนะครับที่มาอุดหนุน คู่รักมะเขือยาว
นี่มัน พ่อค้าผักดิ
มะเขือยาวยี่สิบ ต้นหอมสิบบาท พริกสิบบาท ต้นทุนไม่ถึงร้อยแต่ได้กำไรตั้งสี่เท่า แถมไม่ต้องจ่ายค่าแรงคนงาน ค่าแก๊สหุงต้ม ว้า ธุรกิจนี้ใช้ได้เลยว่ะ <laughs> เออ พรุ่งนี้จะทำเมนูอะไรบอกด้วยนะจะได้เตรียมของไว้ให้
ห้าร้อยบาทได้กินฝีมือตัวเอง
นี่นัทอะยอมจ่ายค่าผังตัวเองแต่แรกอะก็จบแล้วไม่ต้องมาโง่แบบนี้อะ
หมู่บ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้วหนีเถอะ
เฮ้ยถ้าไปทำอะไรที่หมู่บ้านอื่นอีกนะ ผมจะเอาคลิปลงโซเชียล
คิดอะไรอะ
อยากออกรายการโหนกระแสป่ะล่ะ
ไม่ไม่เอา ไม่ทำแล้วครับ ผมกับน้องๆทุกคนเนี่ย จะกลับตัวกลับใจแล้วครับ
พี่แล้วเราจะทำมาหากินยังไงอะ
ใช่ที่ทุกวันนี้เราต้องขโมยอ่ะก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีงานทำนะ
คือพ่อแม่พวกเราเสียตั้งแต่ยังเล็กอะค่ะ พวกเราก็เลยต้องเล่ร่อนดูแลกันเองสี่พี่น้องหนังสือก็ไม่ได้เรียนนะคะเราจะไปหางานดีๆที่ไหนทำได้ล่ะ
แล้วทำไมไม่ทำข้าวแกงขายล่ะ ผมแอบชิมดูแล้วนะ รสชาติอาหารเนี่ย ใช้ได้เลย สังคมอ่ะ พร้อมให้โอกาสเราเสมอ ขึ้นอยู่กับพวกคุณอ่ะจะยอมให้โอกาสตัวเองหรือเปล่า
เอาวะ งั้นพวกเรามาทำข้าวแกงกะหรี่สี่พี่น้อง พวกเราขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ส่วนเรื่องผักและวัตถุดิบ ผมจะอุดหนุนร้านเฮียนะครับ
เรื่องนั้นอ่ะไม่ใช่ปัญหา
ขอบคุณครับ
สี่พี่น้อง เฮ้ยสู้